เรื่องเล่าจากหลังไมค์หลังไมค์ Entertainment ขอเสนอผจญไพรอาถรรพ์ ตอนที่ 6 ข่าวสารที่ดร.กอบพงศ์บอกถึงความปลอดภัยของเด็กหนุ่มทั้งสามนั้นไม่ได้ทำให้ผู้เป็นพ่อสบายใจเลยแม้แต่น้อยแม้พรานอินจะพยายามบอกว่านั่นเป็นนิมิตหมายที่ดีแสดงว่าลูกของตนและก้องภพไม่ตกอยู่ในอันตรายหรืออย่างน้อยก็สามารถรอดพ้นโพยภัยมาได้แต่ดร.กอบพงศ์กลับเห็นต่างเมื่อตื่นเต็มตาความฝันที่ทำให้ตื่นเต้นยิ้มได้เมื่อครู่ก็เปลี่ยนเป็นความกังวลด้วยว่าตนเองเป็นนักวิทยาศาสตร์ฉะนั้นการจะเชื่อถือเรื่องความฝันหรือโชคลางมันออกจะขัดกับสิ่งที่เชื่อถือมาตลอดทั้งชีวิตหากบอกกล่าวกับลูกศิษย์ลูกหาตั้งแต่เขาสั่งสอนคนมามีไม่ต่ำกว่าร้อยจะถูกปรามาสเอาได้ ด็อกเตอร์ครับขจรเกียรตินิ่งฟังอยู่นานจึงเอ่ยขึ้นเสียงอ่อน ผมว่าเราจะเชื่อถือมันบ้างก็ไม่ผิดนะครับดูอย่างผมสิค้านหัวชนฝามาตลอดชีวิตว่าผีสางไม่มีอยู่จริงโดนเข้ากับตัวเองทีเดียวถึงกับลบล้างความเชื่อแบบเก่าเสียสิ้น แต่ขจรเกียรติคนเป็นพ่อต่อให้ฝันดีเลิศเลออย่างไรต่อให้ใครหน้าไหนมาบอกว่าลูกชายที่หายไปปลอดภัยดีถ้าไม่ได้เห็นกับตามันไม่มีทางสบายใจได้หรอกนะเหตุผลที่ดร.กอบพงษ์ยกมาอ้างถือว่าสามารถเอามาหักล้างกันได้พรานอินมองหน้าดร.กอบพงษ์ด้วยสายตานับถือแม้จะไม่อยากเชื่อแต่เขาก็ไม่พยายามลบหลู่ใดๆต่อเรื่องฝันบอกเหตุเพียงแต่ยามนี้จิตใจของเขาอาจกำลังทุกข์ร้อนเพราะแก้วตาดวงใจหายไปเท่านั้นเองเอาอย่างนี้เราจะไม่ไปไหนไม่ทำอะไรเลยจนกว่าจะมีข่าวหรือเบาะแสของเด็กทั้งสามแต่ก็ไม่ใช่ตลอดหรอกนะนายพรานอินหันไปบอกกับดร.กอบพงษ์เมื่อเห็นว่ากำลังจะอ้าปากค้าน พักที่นี่สักคืนถ้ายังไม่มีวี่แววพรุ่งนี้เช้าเราก็จะออกตามหากันบอกเพียงเท่านั้นพรานอินจึงหันไปออกคำสั่งกับลูกหาบให้เร่งหุงหาอาหารซ้ำยังกำชับแก่ทุกคนอีกว่าหากออกไปทำธุระส่วนตัวอย่างไรให้ไปเป็นคู่จะไปคนเดียวหากได้เบาะแสหรือพบร่องรอยของเด็กหนุ่มทั้งสามให้รีบมาบอกเขาก่อนเป็นการด่วน บ่ายวันนั้นขณะที่ทุกคนอยู่ในอาการเครียดและวิตกสตอลูกหาบคนหนึ่งวิ่งหน้าตื่นกลับมาจากธุระส่วนตัวเขาบอกกับพรานอินปากคอสั่นว่าพบเห็นพวกคนไม่ทราบฝ่ายแต่มั่นใจว่าไม่ใช่คนดีแน่เป็นกลุ่มที่อยู่ใต้ผาห่างจากจุดที่พวกเขานั่งพักอยู่พอประมาณจากเส้นทางที่คะเนเอาแล้วน่าจะกำลังมุ่งตรงมาทางนี้ไม่ผิดแน่ ดับไฟเร็วๆพรานอินร้องสั่งลูกหาบให้ทำการดับไฟให้สนิทอย่าให้มีควันกลางวันแสกๆเช่นนี้ควันไฟจะลอยขึ้นสูงเป็นจุดเด่นให้เห็นได้ซ้ำยังไม่รู้ว่าพวกที่สตอบอกเป็นพวกดีหรือร้ายกันแน่ฉะนั้นการซ่อนตัวเอาไว้จึงเป็นสิ่งที่สมควรทำที่สุดในเวลานี้ แล้วไอ้ประโคนไปไหนทำไมเองจึงกลับมาคนเดียว ฉันให้มันเฝ้าดูคนพวกนั้นไว้จะพรานฉันบอกมันว่าถ้าเกิดอะไรไม่ชอบมาพากลให้รีบกลับมาจะเอาตัวเข้าไปเสี่ยงขาดคำของสตอบุคคลที่กล่าวถึงก็วิ่งหน้าตื่นกลับมาอีกคนสีหน้าท่าทางของเขาบ่งบอกอย่างชัดเจนว่าเกิดเรื่องขึ้นเป็นแน่กลุ่มคนที่เขารับหน้าที่เฝ้าดูอยู่นั้นต้องมีอะไรสักอย่างที่ไม่สู้ดีอย่างแน่นอน พรานอินหายใจก่อนไอ้บักโคนเอ้ยพรานอินปลอบใจลูกหาบคนนั้นให้ตั้งสติหายใจหายคอก่อนให้ดีค่อยว่ากันประเดี๋ยวจะพานเป็นลมเป็นแล้งไปเสียก่อน เกิดเรื่องใหญ่แล้วพรานไอ้พวกที่เห็นนั่นนะเป็นพวกของพรานเที่ยง อะไรนะพรานเที่ยงอย่างนั้นหรือพรานอินทวนคำเสียงหลงหน้าซีดลงอย่างเห็นได้ชัด ใครคือพรานเที่ยงที่ว่า มันเป็นอดีตพรานคนหนึ่งที่เคยมีชื่อเสียงของหมู่บ้านนี่ละนายแต่ว่ามันถูกขับไล่ออกจากหมู่บ้านไปเมื่อหลายปีก่อนพรานอินตอบคำถามของดร.กอบพงษ์และเมื่อได้ยินจากปากลูกหาบประโคนว่าคณะของพรานเที่ยงเดินเลี่ยงไปทางอื่นแล้วพวกเขาจึงได้เบาใจ เรื่องมันเกิดขึ้นตั้งแต่ตอนที่ฉันและพรานเที่ยงยังเป็นหนุ่มเราสองคนเรียนวิชาพรานกับครูพรานคนเดียวกันเราเป็นเพื่อนรักกันนะนาย พรานอินเล่าว่าชายที่ชื่อพรานเที่ยงนั้นเป็นผู้ที่สนิทสนมกับพรานอินมาตั้งแต่เด็กสารพัดวิชาพรานการบวชเณรอยู่วัดทั้งคู่ทำมาพร้อมๆกันจนชาวบ้านร้านช่องบอกว่าทั้งคู่เป็นพี่น้องร่วมสายเลือดมากกว่าจะเป็นเพื่อนสนิทจนกระทั่งมาถึงตอนบวชเรียนจู่ๆพระเที่ยงก็เปล่งวาจาบอกความต้องการบางอย่างแก่พระอินมันเป็นความต้องการที่พระอินไม่เห็นด้วยเลยว่าไม่ว่าจะด้วยประการใด ท่านอินฉันต้องการฝากตัวเป็นศิษย์ของตาหม่อง อะไรนะพระอินทร์ทวนคำเลิกคิ้วสูงราวกับไม่เชื่อหูกับคำพูดที่ได้ยินมา จริงฉันจะฝากตัวกับตาหม่องให้แกสอนวิชาของพม่า พระอินทร์มองหน้าพระเที่ยงเขม็งพยายามสื่อสายตาให้พระเที่ยงเข้าใจว่าคิดใหม่อย่าทำอย่างที่ว่าเด็ดขาดเพราะการจะฝากตัวเป็นศิษย์ของตาหม่องนั้นหมายความว่าพระเที่ยงจะต้องสละเพศบรรพชิตทุกสาขาวิชาของตาหม่องถือครองนั้นล้วนเป็นของต่ำทั้งสิ้นไม่มีทางเลยที่พระสงฆ์เณรจะสามารถร่ำเรียนได้แค่คิดก็ผิดแล้ว เช่นนั้นฉันจะสึกจากพระเสียพระเที่ยงพูดจบก็ปลดสังขารพับเพียบเรียบร้อยวางลงตรงหน้าพระอินทร์ก้มลงกราบหนึ่งครั้ง ต่อแต่นี้ฉันไม่ใช่พระเช่นท่านอีกแล้วนะหนานอิน เดี๋ยวก่อนท่านเที่ยง ไม่ใช่พระเที่ยงค้านขึ้นทันทีที่พระเพื่อนเรียกแบบนั้น ฉันไม่ใช่พระอีกแล้วพูดจบพระเที่ยงหรือทิดเที่ยงที่สึกด้วยตนเองกราบลาพระอินทร์อีกครั้งก่อนจะหันหลังลงจากกุฏิไปตั้งแต่นั้นทั้งคู่ก็ไม่ได้พบกันอีกเลยจนกระทั่งพรานอินสึกจากพระและเริ่มร่ำเรียนวิชาพรานกับครูพรานมือหนึ่งของหมู่บ้านนามว่าพรานก้อนเรียนไปได้ไม่นานนายเที่ยงที่หายออกจากหมู่บ้านไปเกือบปีก็กลับมาอีกครั้งทั้งคู่สวมกอดกันด้วยความคิดถึงพรานอินซึ่งขณะนั้นเป็นเพียงพรานฝึกหัดแต่ฝีมือยิงปืนแกะรอยโดดเด่นเหนือศิษย์คนอื่นๆของพรานก้อนถึงกับร้องไห้ออกมา นายเที่ยงนั้นเปรียบเสมือนเพื่อนพี่น้องของเขาการที่ได้พบกันอีกครั้งโดยที่นายเที่ยงปลอดภัยดีนั้นเป็นข่าวที่ทำให้ใจฟูไม่น้อยนายเที่ยงฝากตัวเป็นศิษย์กับพรานก้อนอีกคนและด้วยฝีมือที่เก่งกาจพอๆกันกับพรานอินทำให้พรานก้อนรักใคร่เขามากทีเดียวสรรพวิชาต่างๆนานาที่พรานอินไม่อยากเรียนหรือเรียนยังไม่สำเร็จพรานเที่ยงสามารถศึกษาจนจบครบกระบวนความและนำมาใช้ได้ผลดีเยี่ยมจนน่าแปลกใจ วันหนึ่งขณะที่ทั้งคู่ออกล่าควายที่ขวิดเจ้าของตายแล้วหนีเข้าป่า รอยมันไปทางนี้พรานเที่ยงคลางออกมาขณะนั่งยองๆพิจารณารอยย่ำของควายตัวนั้น แล้วก็ทางนี้ด้วยอะไรของมันวะที่ต้องเกิดข้อสงสัยแบบนั้นเพราะรอยควายที่ทั้งคู่ไล่ตามมานั้นมันเกิดแยกออกเป็นสองทางซ้ำยังสองทางที่ว่านั้นจะมีขนาดเท่ากันไม่มีผิดเพี้ยนราวกับว่าควายตัวนั้นแยกร่างได้หนีเตลิดแยกกันออกไปเพื่อหลอกล่อพรานมือหนึ่งสองคนที่กวาดไล่ตามมาติดๆไปเสียอย่างนั้น ยังไงกันนี่พรานอินควายตัวนั้นมันไปทางไหน ถามกูแล้วกูจะไปถามใครล่ะไอ้เที่ยงแล้วมึงมาพรานองค์พรานอินอะไรแสลงหูพรานเที่ยงระเบิดเสียงหัวเราะออกมาดังลั่นเมื่อได้ยินเสียงเพื่อนสนิทอาการพื้นเสียเช่นนั้นพรานอินตะลันตัวเข้าปิดปากพรานเที่ยงเพราะกลัวว่าควายตัวนั้นมันซุ่มซ่อนตัวอยู่แล้วมันจะได้ยินข้าว่ามันไม่อยู่แถวนี้หรอกไอ้อินโน่นมันหลบอยู่หลังโคนต้นมะเดื่อใหญ่โน่นพรานอินมองตามปลายนิ้วของพรานเที่ยงไปยังมอใหญ่ห่างออกไปสัก 3-4 เส้นแล้วหันกลับมามองพรานเที่ยงด้วยอาการหลากใจเพื่อนของเขาไปเอาความมั่นใจขนาดนี้มาจากไหนในเมื่อเขาและพรานเที่ยงต่างก็ตามแกะรอยควายปลามาพร้อมกันซ้ำในวิชาพรานต่างๆก็ไม่มีบอกด้วยว่าสถานการณ์เช่นนี้ควายตัวนั้นซุ่มซ่อนอยู่ตรงไหนแล้วเหตุใดพรานเที่ยงจึงบอกอย่างมั่นใจราวกับตาเห็นว่าควายปลักควายใหญ่นั้นอยู่หลังมอนั่นซ้ำยังบอกรายละเอียดว่าหลบอยู่หลังโคนมะเดื่ออีกด้วย อะไรทำให้มึงมั่นใจแบบนั้นไอ้เที่ยงมึงมีหูทิพตาทิพหรือ เอาเป็นว่ากูรู้ก็แล้วกัน พรานเที่ยงตอบสั้นๆเงยหน้ามองฟ้าที่เริ่มแดดลงทุกขณะ นี่ก็จวนค่ำลงทุกทีแล้วมึงเห็นต้นไม้ต้นนั้นไหมพรานเที่ยงชี้มือไปยังต้นตะแบกใจตีนเนินพรานอินพยักหน้า เดี๋ยวมึงขึ้นไปอยู่บนคาคบโน่นนะยิ่งสูงยิ่งดีเอาให้พ้นคมเขี้ยวของเสือสาง เสือไหนวะตั้งแต่เข้ามากูก็ยังไม่เห็นร่องรอยของมันเลย เอานะกูบอกให้ทำก็ทำแบบนั้นไปเถอะเอาไปเลยเดี๋ยวกูตามไปทางนั้น พรานเที่ยงบอกแล้วก็เร่งฝีเท้าหายไปอีกทางแม้จะยังกังขาแต่พรานอินก็ทำตามที่เพื่อนบอกแต่โดยดีอากาศของผืนป่าวันนั้นเย็นเยือกค่ำลงด้วยความรวดเร็วกว่าพรานอินจะปีนขึ้นไปเกาะอยู่บนคาคบใจตะวันก็เหลือเพียงครึ่งดวงเท่านั้นหันกลับมามองหาพรานเที่ยงก็ไม่พบเสียแล้ว เสียงนกใหญ่แตกตื่นมาจากฝั่งตรงข้ามพรานอินกระชับปืนแน่นทันทีแสงสุดท้ายของวันที่เหลือเพียงความสลัวรางทำให้พรานเที่ยงมองเห็นสัตว์ตัวหนึ่งเยื้องย่างออกมาจากป่าฟากนั้นขนทั่วทั้งร่างสัตว์ตัวนั้นคือสารทูลใหญ่ตาแดงก่ำมันเดินทอดน่องจ้องเขม็งขึ้นมายังพรานอินราวกับว่ารู้ที่ซ่อนตัวอยู่แบบนั้นตบะของมันมีอำนาจล้นเหลือในการสะกดแทบจะทำให้พรานอินมือไม้อ่อนร่วงลงมาจากคาคบให้มันขบเคี้ยวเล่น พริบตานั้นเองพรานอินรู้สึกว่าเสือใหญ่ตัวนั้นทำในสิ่งที่ไม่สามารถจะเป็นไปได้อาการที่มันแยกเขี้ยวนั้นเหมือนเป็นการยิ้มเยาะอย่างไม่น่าเชื่อแล้วในทันทีทันใดนั่นเองมันก็กระโจนพรวดขึ้นมากรงเล็บที่กางออกนั้นตวัดปิดเท้าของพรานอินไปเพียงเสี้ยวนิ้วเดียวเท่านั้นลมที่วูบพัดผ่านพร้อมกลิ่นสาบยังส่งผลให้พรานอินได้สติรู้ว่ากากบที่ตนเองนั่งอยู่นั้นไม่มีทางรอดพ้นจากคมเขี้ยวของเสือใหญ่ตัวนั้นแน่พรานอินเร่งปีนป่ายให้สูงขึ้นอีกสูงขึ้นไปเพื่อให้พ้นจากคมเขี้ยวของเสือตัวนั้นและเมื่อหันกลับมาก็ไม่พบมันแล้วพรานอินนั่งหอบหายใจถี่รัวด้วยอาการโล่งใจแต่ก็เพียงแวบเดียวเท่านั้นความกังวลใจอีกอย่างที่ใหญ่หลวงกว่าเข้ามาแทนที่ความโล่งใจนั้นพรานเที่ยงเล่าจะเป็นอย่างไร เสียงเสือใหญ่คำรามลั่นตามมาด้วยเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดของควายใหญ่และเสียงหมูนกกาแตกตื่นจากบริเวณหลังมอใหญ่นั้นความมืดมิดทำให้มองไม่เห็นสิ่งใดเลยนอกจากสีดำดุจม่านกำมะหยี่แวบหนึ่งเขาหมายใจที่จะปีนลงไปดูให้รู้แน่ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างพรานเที่ยงอยู่แห่งหนใดและเป็นอย่างไรบ้างแต่ปีนป่ายลงมาเพียงครึ่งทางก็ต้องชะงักและปีนกลับขึ้นไปนั่งที่เดิมครูบาอาจารย์หรือแม้แต่พรานรุ่นพี่ต่างก็สอนสั่งกลางค่ำกลางคืนขึ้นห้างหรือต้นไม้แล้วจะได้ลงมาเป็นอันขาดต่อจะให้เจอเรื่องเลวร้ายคอขาดบาดตายยังไงก็ต้องฝืนทนและอยู่ข้างบนจนเช้าตลอดทั้งคืนที่พรานอินต้องนั่งทนอยู่แบบนั้นจนกระทั่งไกลเถื่อนขันแว่วมาทางทิศใต้พรานอินนั่งรอเวลาด้วยใจระทึกขอเพียงเห็นแสงตะวันเพียงน้อยนิดสาดมาเท่านั้นเขาก็จะรีบปีนลงไปด้านล่างโดยทันที เสียงปืนแผดลั่นขึ้นจากบริเวณมอใหญ่ที่เสียงเสือเสียงควายลั่นเมื่อคืนไอ้เที่ยง พรานอินยิ่งร้อนใจนักพรานเที่ยงยิงอะไรถูกไหมและตอนนี้เขาปลอดภัยดีหรือเปล่าทันทีที่มองเห็นเส้นลายมือพรานอินรูดตัวลงจากต้นไม้ด้วยความรีบร้อนจังหวะนั้นเอง รีบไปไหนวะอินเสียงทักขึ้นจากทางด้านหลังทำให้พรานอินสะดุ้งตกใจเผลอปล่อยมือที่เกาะแน่นยังส่งผลให้ร่วงลงสู่พื้นหงายท้องหงายไส้จุกเสียดเดชบุญว่ามันไม่สูงมากนัก ไอ้เที่ยงไอ้ห่าพรานอินร้องลั่นด้วยอาการดีใจเมื่อเห็นว่าแสงสลัวรางที่เริ่มกระจ่างชัดขึ้นเรื่อยๆนั่นสาดส่องให้เห็นใบหน้าผู้ที่ร้องทักไม่ใช่ใครคือพรานเที่ยงนั่นเอง กูเองมึงคิดว่าใครแล้วพรานเที่ยงยิ้มรับสอดแขนช่วยพยุงร่างของพรานอินให้ยืนขึ้น แล้วเมื่อคืนมึงหรือเสียงปืนที่ลั่นนั่นน่ะ กูยิงเสือนั่งจ้องมันอยู่ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแต่จังหวะจริงมันไม่มีกูอยู่บนต้นไม้มองลงไปก็เห็นมันขบควายกินอยู่ตรงตีนมอองศายิงไม่ได้ก็เลยไม่กล้ากลัวมันจะลำบากแล้วก็ต้องเดือดร้อนตามต่ออีก แล้วยังไงอยู่ไหมพรานอินถาม ไม่วะไม่โดนด้วยซ้ำกูว่าเล็งดีแล้วเชียวเหนี่ยวไกชั่วเสี้ยวดันแบงตัวงับยุงงับปลาแรงกระสุนเฉียดไปไม่ถึงคืบนี่ก็หนีเตลิดเข้าป่าไปแล้วมันไม่เจ็บมันไม่ลำบากไม่ต้องตามก็ได้ พรานเที่ยงบอกแล้วก็โบยหน้าไปยังหมอลูกนั้นทั้งคู่เดินไปก็พบซากควายฆาตกรที่นอนแน่นิ่งลิ้นตกห้อยบริเวณลำคอมีรอยเขี้ยวรอยเล็บอยู่เห็นได้ชัดเนื้อบริเวณขาหลังแหว่งวิ่นหายไปก้อนเบอร์เรอคาดว่าเป็นฝีมือของเสือตัวนั้นไม่ผิดแน่ แล้วเราจะเอายังไงต่อกับซากควายนี้ดีวะ ปล่อยไว้แบบนี้แหละมันตายเพราะเสือขบกูเป็นคนเป็นพรานไม่นิยมกินเนื้อสัตว์ที่ตัวเองไม่ได้ล่าพรานเที่ยงบอกแล้วแนะนำว่าตอนกลับเข้าหมู่บ้านแจ้งข่าวแก่เมียของเจ้าของควายว่าฆาตกรที่ฆ่าผัวของนางนั้นตายแล้วและเพื่อแจ้งแก่ชาวบ้านว่าจะเพิ่งเข้ามาเพ่นพ่านที่ป่าแถบนี้ทิ้งระยะสักเดือนให้เสือมันกินนากเศร้าจนหนำใจคิดว่ามันคงวกกลับขึ้นเขาไปเอง เสือน่ะถ้าเราไม่กวนใจมันมันก็ไม่ทำอะไรเราปล่อยมันไว้แบบนั้นแหละป่าเป็นบ้านของมันเราก็เป็นแค่แขกเท่านั้น อย่าไปยุ่งกับมันเลย พรานเที่ยงบอกแก่ชาวบ้านที่คิดจะตามไปนั่งซากล่าเสือตัวนั้นแน่นอนว่าเลือดพรานที่พลุ่งพล่านในกายของหลายคนทำให้ไม่ยอมฟังคำเตือนของพรานเที่ยงแอบรวมกลุ่มกันตามรอยไปยังซากควายตัวนั้นแล้วขัดห้างขึ้นที่มะเดื่อใหญ่จนเสร็จสิ้นตั้งแต่ก่อนบ่ายสองเรียบร้อยก็นั่งกดตัวกันอยู่บนห้างรอเวลาให้เสือใหญ่ตัวนั้นกลับมากินซากคิดว่าหากจัดการกับมันได้ชื่อเสียงของพวกตนจะได้ลือกระฉ่อนดังพรานอินและพรานเที่ยงบ้างที่เป็นแกนนำในครั้งนั้นคือพรานล่าพรานที่มีฝีมือเทียบเคียงกับพรานเที่ยงและพรานอินแต่ก็ยังถือว่าด้อยกว่าความคับแค้นใจที่ถูกข้ามหน้าข้ามตาโดยเจ็ดรุ่นน้องเป็นน้ำตำใจจนน้องแห่งความเกลียดชังอัดอยู่เต็มหัวอก ตะวันโพเพลอีกครั้งอย่างรวดเร็วและบรรยากาศในป่าเปลี่ยนไปแบบฉับพลันเช่นกันพรานสามคนภายใต้การนำของพรานล่าซึ่งแต่ละคนประสบการณ์ก็ไม่ใช่น้อยปีต่างก็กระสาถึงอันตรายหรือพลังลึกลับที่ข่มสะกดจนป่าเงียบกริบไปโดยไวต่างคนต่างกระชับอาวุธประจำกายเตรียมพร้อมไม่ต้องรอให้ใครร้องบอก เสือดำคำรามลั่นดังมาจากทิศทางหมู่บ้านพรานทั้งสี่หันขวับและรู้โดยอัตโนมัติว่าเสือใหญ่เสือร้ายตามคำบอกเล่าของพรานเที่ยงกำลังตรงมาทางนี้และมันคงรับรู้ถึงสิ่งที่ผิดปกติที่พรานคนใดคนหนึ่งเผลอทิ้งเอาไว้แล้วกระมัง เสียงปืนแผดลั่นขึ้นสามนัดจากที่ไกลๆครู่ต่อมาทั้งสี่เห็นเต็มตาว่าชายคนหนึ่งวิ่งกระเหือดกระหอบเลือดท่วมมายังจุดที่ซากควายนอนขาชี้เพราะเริ่มอืดจากภายในชายคนนั้นหันซ้ายแลขวาราวกับมองหาใครอยู่ก่อนจะตะโกนขอความช่วยเหลือ ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วยช่วยด้วยเท่านั้นเองหนึ่งในพรานบนห้างตาเหลือกลานเมื่อเห็นว่าเป็นใครหมายใจจะร้องถามแต่พรานล่ากระตุกแขนรั้งไว้เสียก่อน อย่าเชียวนะมึงคนที่รู้ว่าเราอยู่ที่นี่มีเพียงแค่พวกเราเท่านั้นมึงอย่าลืมสิว่าเราไม่ได้เอ่ยปากบอกใครเลยว่าจะมานั่งซากแล้วไอ้หนุ่มคนนั้นมันวิ่งมาร้องขอความช่วยเหลือกลางป่าแบบนี้ได้ยังไงในเมื่อมันไม่รู้ว่ามีคนอยู่ตรงนี้ แต่พรานล่าที่เห็นนั่นคือไอ้แก่หลานของฉันนะ มันไม่ใช่หลานของมึง พระล่ากัดกรามแย้งกับเสียงเขียวเชื่อกูนิ่งไว้ ช่วยด้วยอักแหละอักแหละอยู่ที่นี่หรือเปล่าช่วยฉันทีฉันถูกเสือไล่ขบมา ชายหนุ่มที่ชื่อแก่นร้องขอความช่วยเหลืออยู่ไม่ขาดปากพรานที่ชื่อแกะเกือบร้องตอบอยู่แล้วเชียวแต่เพื่อนพรานอีกสองคนช่วยกันจับรั้งปิดปากเอาไว้ตามคำสั่งของพรานล่า ถ้ามึงไม่เชื่อกูก็ดูนี่พระล่ากำรามเบาๆหลับตาบริกรรมพระคาถาก่อนจะเป่าพรวดออกไปบังเกิดสายลมพัดอู้สู้ใหญ่แล้วร่างที่เห็นว่าเป็นเด็กหนุ่มด้านล่างกลับกลายเป็นเสือลายพาดกรขนาด 6-7 ศอกได้มันร้องเงาๆอยู่ครู่เดียวก็กระโจนหายไปยังป่าทึบฝั่งตรงข้าม เห็นหรือจังอาถรรพ์ป่าทำให้มึงเข้าใจผิดแล้วถ้าจิตใจมึงไม่เข้มแข็งพอมึงก็จะตกเป็นเหยื่อของมันอะไรก็ตามที่รอแดกมึงอยู่ตอนเนี้ย จะปราน ฉันเห็นแล้ว พรานแก่ผู้ได้ประสบการณ์ตอบเสียงสั่นบาดบันกับภาพที่เห็น กูว่าเขียวไม่ง่ายเสียแล้วกระมังไอ้เสือตัวเนี้ยพรานล่ากัดกรามกรอดจ้องเขม็งไปยังซากควายด้านล่างจากที่เห็นเมื่อครู่ขนาดตัวของมันเล็กกว่าเสือที่พรานอินและพรานเที่ยงพูดถึงเป็นไปได้สองอย่างคือพรานอินและพรานเที่ยงตาฝาดไปกุเรื่องขนาดเสือเพื่อเอาชื่อเสียงกับอีกอย่างคือเสือที่ป้วนเปี้ยนอยู่ในป่าตอนนี้ไม่ได้มีแค่ตัวเดียวซึ่งข้อหลังนั้นเป็นไปได้ยากมากพื้นป่าแห่งนี้ไม่ค่อยได้พบเจอเสือสางบ่อยนักยิ่งอยู่ในอาณาเขตเดียวกันยิ่งยากใหญ่แต่จะเป็นข้อไหนก็คงต้องรอดูกันต่อไปเท่านั้นเองจนแล้วจนรอดนั่งรอกันจนเหน็บกินไปหลายยกก็ยังไร้วี่แววเสือร้ายป่าทั้งป่าก็ยังคงเงียบกริบอึดอัดอยู่เช่นเดิมพรานล่านั่งจ้องเขม็งเพ่งสายตาไปรอบๆทิศช้าๆมองกลับไปกลับมาหลายรอบต่างกับพรานที่ติดตามไปด้วยกันพากันสับประงกเผลอกรนออกมาหลายครั้ง เอ้ยมันอะไรกันวะเล่นเอาเจ้าเถิดเจ้าล่ออยู่หรือไงพระล่าสบถออกมาด้วยอาการฝืนเสียแม้แต่ไร้วี่แววแต่เขาก็จับสัมผัสได้ว่าเสือใหญ่เสือร้ายมันยังคงซุ่มดูพวกตนอยู่แถวนั้นโดยว่าป่ามันผิดปกติตั้งแต่ฟ้ายังไม่ทันมืดจนกระทั่งตอนนี้เสียงดิ่งเดดเดไรไม่แว่วให้ได้ยินเลยแม้สักน้อยเดียวจังหวะนั้นเองเสียงลำไม้กระทบกันดังเป็นจังหวะแว่วมากับสายลมดึกพระล่าตื่นตัวทันทีเบิกตาโพลงหันไปยังทิศที่เกิดเสียงระหว่างนั้นก็ใช้ศอกกระทุ้งสะกิดปลุกพรานที่นั่งอยู่ข้างๆให้รู้ตัวตื่นขึ้นกำลังจะถามว่าเกิดอะไรขึ้นพันแสงสว่างจากตะเกียงหรือคบไฟก็สว่างเรื่อได้เข้ามาพร้อมกับเสียงลำไม้ไผ่กระทบกัน พระ พรานคนใดคนหนึ่งในบรรดาสามคนเอ่ยขึ้นด้วยอาการไม่เชื่อสายตาตัวเองเช่นเดียวกันกับพรานล่าที่นิ่งไปแต่หาใช่เพราะความตื่นตะลึงมันเป็นเพราะความตึงเครียดมากกว่าดึกกลางป่าเช่นนี้จะมีพระที่ไหนมาเดินท่อมๆให้ได้เห็นซ้ำกิริยาท่าทางยังแปลกมากอีกด้วยเมื่อข้างหนึ่งถือคบใต้เปลวไฟลุกโชติช่วงแดงบาบซ้ำยังกำเชือกล่ามเกราะเอาไว้ส่วนอีกข้างกำไม้ยาวเท่าศอกเจ้าเคาะเกราะไม้ไผ่เป็นจังหวะมาหยุดอยู่ตรงเบื้องหน้าซากควายตัวนั้น ยังไงกันนี่พรานล่าพระบ้าบอที่ไหนกันทำมาทำท่าทีแปลกๆเช่นนี้ดูก็รู้มันไม่ใช่พระธรรมดาไม่สมิงก็ผีป่าเล่นเราเข้าอีกคำรบแล้ว พระล่าตอบเสียงเครียดสอดปืนที่พาดอยู่กับราวบังภัยเล็งไปยังพระรูปนั้นทันที จะยิงพระจริงเจ้าไม่กลัวกันหรือโยมไม่กลัวกันเลยใช่ไหมนรกนะพระรูปนั้นกล่าวออกมาเสียงเรียบแต่ดังกังวานพระล่าไม่ยอมหลงกลง่ายๆดังนกดังคลิกเป็นจังหวะเดียวกันกับที่พระรูปนั้นหันขึ้นมามองใบหน้าของภิกษุปริศนาเล่นเอาหัวใจของพรานป่าเช่นเขากระตุกวูบขนลุกไปทั่วทั้งร่างมันเป็นใบหน้าของซากศพชัดๆทำร่างกายก็ยังเริ่มเน่าหนอนผุพังเนื้อหนังหลุดร่อนร่วงไปกองแมะอยู่กับพื้นเพียงครู่เดียวพระสงฆ์ที่ว่าก็เหลือเพียงโครงกระดูกขาวโพลนยืนถือกบตีกอกก๊อกก๊อกอยู่อย่างนั้น อิติปิโสภควาเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะนะขับโมไลพุทธไปทาจากยะสูญหายบัดนี้ พุทธังขับธัมมังขับสังฆังขับพุทธอิทิสมุหกติสมุหกตาสมุหกเสมาสมุหาเนยะสมุหกโตปฐวีเจโตอโปธาตุสวาหะสวาหาย พระล่าได้พระคาถายาวเหยียดเสียงดังฟังชัดทุกๆคำทุกๆประโยคเน้นย้ำไม่มีผิดเพี้ยน กำลังใจที่ดีเยี่ยมกับให้ความเข้มขลังของคาถาทำงานเต็มที่ทันทีที่ยิงออกไปเสียงหวีดร้องโหยหวนก็ดังขึ้นทั่วทั้งราวป่าสั่นไหวไม่นานเสียงหวีดหวิวหน้าหวาดหวั่นก็เงียบหายและป่าที่เคยเงียบกริบอึดอัดก็กลับมาอยู่ในสภาพที่ควรจะเป็นเสียงเรียงดีดแมลงกลางคืนระงมลั่นพรานล่าพ่นลมหายใจด้วยความโล่ง คืนนี้คงไม่มีอะไรแล้วนอนเถอะ พรานทั้งสี่นั่งกอดอกซุกตัวเบียดกันอยู่บนห้างจนกระทั่งเช้ามืดเสียงขันของไก่เถื่อนแว่วมาแต่ไกลปลุกให้ทุกคนตื่นขึ้นจากภวังค์หลับ โอ้ยเมื่อยเจ็บหายเห็นที่จะเหลวจะแล้วกระมังพรานล่านั่งจนเช้าเสือหานั่นก็ยังไม่เข้าเลยมีแต่อะไรก็ไม่รู้ฉันว่าป่านี้มันแรงเกินไปแล้วนะกลับกันดีกว่าไหม เพราะมีแต่อะไรก็ไม่รู้นั่นล่ะกูจึงอยากอยู่ต่อพระล่าแย้ง การที่ผีสางตัวนั้นตัวนี้เข้ามาราวีให้เราอยู่ไม่สุขแสดงว่าไอ้เสือตัวที่พรานอินกับพรานเที่ยงเจอนั้นไม่ใช่เสือธรรมดามันเป็นเสือสมิง อะไรทำให้มั่นใจแบบนั้น พรานแกะถาม ก้อยสารพัดผีหาซาตานที่โผล่มาให้เราเห็นตั้งแต่เมื่อวานนั่นอย่างไรเล่ากูว่าเป็นบริวารของสมิงนั่นแน่คอยดูเถอะกูจะเด็ดหัวมันเองแล้วทีนี้คนทั้งหลายก็จะได้รู้ว่ากูพรานล่าผู้นี้ไม่ได้ด้อยไปกว่าสองคนนั่นเลย ความเจ็บแค้นเคืองใจของพรานล่านั้นพรานทั้งสามรู้ดีอยู่เต็มอกแต่จะให้มานั่งเบียดหลังกดหลังแข็งอยู่บนห้างรอสมิงที่จะใช่หรือเปล่าก็ยังไม่รู้พวกเขาไม่เอาด้วย ฉันมีลูกมีเมียต้องดูแลนะพรานล่าคงไม่ว่าอะไรใช่ไหมถ้าฉันจะขอถอนตัว สองครั้งที่เราพบกันมาเนี่ยฉันว่ามาแรงเกินไปหน่อยอีกอย่างลำพังผีสางฉันก็ใจจะขาดอยู่แล้วนี่ถ้ามันเป็นสมิงจริงอย่างพรานว่าแสดงว่ามันต้องร้ายกาจไม่ใช่เล่นไม่คุ้มจะเสี่ยงกระมัง พรานล่าเมื่อได้ยินเช่นนั้นก็หันขวับมองหน้าพรานคนอื่นๆแต่เนื่องจากมีเพียงความมืดมิดสลัวรางจึงไม่เห็นรายละเอียดใบหน้าชัดเจนเห็นเป็นเพียงเงาตะคุ่มเท่านั้น พวกมึงจะเอาอย่างนั้นเด้อ คำถามของพรานล่าไม่ได้รับคำตอบใดๆแต่ความเงียบงันนั้นเล่าที่ชัดเจนกว่าอะไรทั้งนั้นพรานล่าถอนใจยาวไม่ได้กล่าวว่าดูถูกอะไรพรานทั้งสาม เอาเถอะถ้าพวกมึงเห็นพ้องต้องกันเช่นนั้นกูก็ไม่ว่ารอให้ฟ้าสางกว่านี้ก่อนค่อยลงกลับไปก็แล้วกัน ไม่ละฉันจะกลับตอนนี้เลยเมื่อคืนตอนนั่งสับประงกฉันฝันไม่ค่อยดีซะด้วยเป็นห่วงลูกเมียที่อยู่ที่บ้าน มึงจะบ้าหรือครูบาอาจารย์สอนไว้อย่างไรมึงไม่เคยจดจำหรือยังไงรอให้ฟ้าสางก่อนค่อยลงไป คำปรามของพรานล่าไม่ได้ผลพรานทั้งสามไม่ฟังอิราค่าอิรมใดๆทั้งสิ้นเก็บของได้ก็ไต่พระองค์ลงจากห้างทีละคนขนาดว่าพรานล่าฉวยข้อมือไว้ก็ยังสลัดเสียแทบหัวทิ่มตกห้าง เชิญพรานบ้าชื่อเสียงไปคนเดียวเถอะอีกไม่กี่ใจก็จะแจ้งแล้วจะไปกลัวอะไรต่อให้ไอ้ที่จ้องเล่นงานเราอยู่ทั้งคืนเป็นสมิงมันจะมาสู้พรานถึงสามคนได้หรือ เดี๋ยว รอแค่อีกประเดี๋ยวเท่านั้นป่ามืดแบบนี้มันอันตรายนะเว้ย ไม่มีคำตอบใดๆพรานทั้งสามลงเหยียบพื้นดินใต้ห้างได้ก็ติดไฟจุดกบใต้พรานล่าก็ยังเห็นว่าทั้งสามเงยหน้าขึ้นมามองตนและฉับพลันนั้นเองก็ต้องใจหายวาบเพราะพรานทั้งสามไม่มีเงาหัวพรานล่าเห็นกับตาว่าสามพรานด้านล่างมีเพียงร่างกายเท่านั้นศีรษะหายไปไม่มีตั้งอยู่บนบ่าไม่ใช่ด้วยองศามันลับเหลี่ยมหรือห้างใบบังแต่อย่างใดแต่ทั้งสามหัวหายไปจริงๆมันเป็นเพียงชั่วแวบเดียวเท่านั้นอาการคล้ายจะตาฝาดเพราะเพียงครู่เดียวร่างกายของทั้งสามก็กลับมาเป็นดังเดิมจังหวะที่พรานทั้งสามเดินออกจากจุดนั้นไปแสงสว่างวาบของกบใต้สาดทับไปยังพุ่มไม้หนาเยื้องจากตำแหน่งของพวกเขาเล็กน้อยพรานล่ามองเห็นแสงสะท้อนของในตาสัตว์วาวับออกมามันเป็นในตาของเสือแน่ๆเขามั่นใจพรานล่าตวัดปืนเล็งไปยังจุดนั้นทันทีแต่สายไปเสียแล้วในตาวาโรดที่สะท้อนแสงนั้นหายวับไปกับตาพร้อมๆกับเสียงพูดคุยกันของพรานทั้งสามคนแสงสว่างค่อยๆเลือนไปทิ้งแต่ความมืดมิดและเหงื่อเม็ดโตที่ซึมเต็มหน้าผากสิ่งเดียวที่พรานล่าคิดได้ในยามนี้คือทั้งสามไม่รอดแน่ หัวใจยังไม่ทันได้พักผ่อนจากเรื่องระทึกชวนฉงนเมื่อครู่เสียงหวีดร้องของใครคนหนึ่งก็แว่วขึ้นจากทิศที่พรานทั้งสามหายไปพร้อมกับเสียงปืนที่แผดลั่นขึ้นหลายนัดพรานล่าสะดุ้งวาบทำท่าจะปีนลงจากห้างเพื่อช่วยพรานทั้งสามแต่คำสอนของครูบาอาจารย์ก็ยังคงก้องอยู่ในหัวจนต้องชะงักเอาไงดีวะพรานล่าสะบดลั่นถามตัวเอง โอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยเสียงร้องขอความช่วยเหลือและเสียงปืนดังขึ้นอีกคราวนี้ใกล้กว่าเดิมพรานล่าไม่รีรออะไรอีกแล้วไต่ลงจากห้างวิ่งตรงไปยังทิศนั้นทันทีพอดีกันกับที่หนึ่งในสามพรานคนนั้นวิ่งกลับมาในสภาพหน้าซีกหนึ่งแหลกเละหนังเปิดเลือดทะลักลูกตาห้อยตองแต่ง ช่วยเถอะพรานล่า สมิง พูดได้เท่านั้นพรานคนนั้นก็ทรุดตัวรุดลงแน่นิ่งแทบเท้าของพรานล่าแต่ภาพเบื้องหน้าที่แสงยามเช้าฉายให้เห็นคือเสือตัวใหญ่ตัวหนึ่งตาแดงวาบดุจไฟนรกยืนยักแก้วกูคำรามห่างจากตัวไม่ถึง10 หลาต่างคนต่างจดจ้องกันนิ่งในทันทีนั้นเองพรานล่าตวัดปืนขึ้นยิงใส่เสือร้ายในระยะเผาขนแต่เป็นเวลาเดียวกันกับที่มันกระโจนพรวดเข้าใส่เขาด้วยเช่นกันการยิงนัดนั้นสร้างบาดแผลให้มันได้หรือไม่เขาก็ไม่รู้แต่ตัวของเขากระเด็นไปทางด้านข้างเพราะถูกตบเต็มแรงอาการอุ่นวาบต่อมาเป็นเจ็บปวดแทบดิ้นตายเกิดขึ้นที่ใบหน้าพระล่ารู้แล้วว่าตนได้รับบาดเจ็บไม่ใช่น้อยจากกรงเล็บของมันย้อยห้อยแกว่งไปมาในระยะสายตาขณะโก้งโค้งตัวลุกขึ้นยืนเมื่อสะกดกลั้นความเจ็บเพ่งมองจึงรู้ว่าลูกตาของตัวเองหลุดออกมาจากเบ้า ชิบหาย ความเจ็บปวดเจ็บแค้นบีบคั้นให้พรานล่าสะบัดออกมาเขาจับลูกตาพยายามยัดกลับเข้าที่เก่าเอาผ้าขาวม้ามัดไว้ เมื่อหันมาก็ไม่พบเสือตัวนั้นเสียแล้วมีเพียงรอยเลือดลากยาวเป็นทางซึ่งเขามั่นใจว่าไม่ใช่ของตนหรือพรานคนใดเป็นแน่เสือตัวนั้นเองก็เช่นกันเลือดที่แตกเป็นฟองแสดงว่ากระสุนของพรานล่าเจาะเข้าปอดอย่างไม่ต้องสงสัยทั้งคนทั้งเสือเจ็บหนักเจียนตายทั้งคู่เอาสิวะมึงกับกูตายเป็นตายเท่ากันละงานนี้ พรานล่ากัดกรามกรอดข่มความเจ็บเดินตามรอยเลือดนั้นไปติดๆฟ้ามืดสลัวเปลี่ยนเป็นสว่างเรืองรองพิษบาดแผลที่เริ่มส่งผลให้พรานล่าเหนื่อยล้าเชื่องช้าลงบางครั้งไก่ป่าแม่ลูกตกใจการแหกพุ่มไม้โผล่พรวดของเขากระตากด้านกีปีกหนีไปแล้วเกือบ10 เมตรพระล่าเพ่งหันกลับไปตวัดปืนใส่ก็มีความตายริบหรี่ที่เห็นอยู่ข้างหน้าแต่พระล่าไม่ยอมสิ้นลมหายใจง่ายๆเลือดที่ทะลักไหลของไอ้โครงใหญ่หยดเป็นทางมากบ้างน้อยบ้างเป็นระยะนั่นแสดงว่าอีกในไม่ช้าไม่นานนี้เขาจะต้องพบกับมันและห้ำหั่นเอาชีวิตกันเป็นครั้งสุดท้ายแน่ๆกระทั่งมาถึงผาสูงซึ่งทางเบื้องล่างเป็นทางน้ำใหญ่ไหลมาจากน้ำตก เสียงเหยียบกิ่งไม้ดังขึ้นจากทางด้านข้างพระล่ากั้นใจตวัดปืนเล็งไปทิศทางนั้นทันทีพอดีกับพรานเที่ยงโผล่พรวดออกมาจากพุ่มไม้นั่นแต่ความเจ็บปวดทำให้ประสาทของพรานล่าตอบสนองช้าไปเขาเผลอเหนี่ยวไกปืนใส่พรานเที่ยงพรานให้ใจหายวูบ